งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม โอ้ย ว้าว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  โอ้ my god นี่คือสิ่งที่พิเศษที่สุดในค่ำคืนนี้ โอเค อ่ะ ข้างล่างก็ถือไปก่อนนะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ไปมึงบอกเฮียจะทินยิ้มกับเมืองกล้องดู
หนึ่งสองสามยิ้ม
ไอ้ดื้อทำเฮีย ไอ้ดื้อก็ทำเฮียเฮียก็เกินไอ้ดื้อทำเฮียไอ้ดิ
โอเค เดี๋ยวขอให้เฮียสุทิน อวยพรวันเกิด
ให้แกร้องเพลงไอ้ Happy Birthday ให้เป็นของขวัญผมหน่อยได้ไหม
อ๋อ
Happy Birthday
ได้เสมอ
ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไว้พ่อเนี่ยไว้พ่อ
ขอให้เป็นปีที่มีแต่รอยยิ้มนะ ขอให้มีความสุขมากๆ อย่างที่เฮียอวยพร วัน ตอน โอ้ยเกิดอะพูดไม่ออก
ในกระดาษ ในกระดาษอยู่เค้กอยู่ในห้องเฮียก็พูดแบบนี้แหละในขอให้เป็นปีที่มีแต่รอยยิ้ม
ขอให้เป็นปีที่มีแต่รอยยิ้มครับ มีความสุขมากๆ นะ โอเค Happy birthday to you.
เป่าพร้อมกันกับพี่ FC ใช่ไหมเนี่ย เป่าพร้อมกันเนาะ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนครับขอบคุณเฮียสุทินขอบคุณไปปลายขอบคุณทีมงานทุกคนนะฮะที่ไม่ว่าจะวันไหนปีไหนหรือเป็นวันพิเศษวันธรรมดาทุกคนก็มอบสิ่งที่พิเศษหรือความรักที่อบอุ่นให้กับนุกธนดลคนนี้เสมอ ก็ขอบคุณมากๆครับขอให้ สิ่งที่อวยพรทั้งหมดที่ทุกคนอวยพรมาขอให้กลับคืนสู่คนคนนั้น และก็ขอให้ทวีคูณมากเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับสาธุครับทุกคนครับอ้าว Happy birthday to you มาพร้อมกัน1 2 ไป
โอ้ย
มึงซา
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคทุกคนกินเค้กได้ครับ แล้ว ขอบคุณครับไปไหนไปไหนล่ะ ถ่ายรูปกันก่อนครับถ่ายรูปกันก่อน เดี๋ยวเรามาร่วมร้องหนึ่งผลงานเพลง ส่งท้ายจากพวกเราครับมา ฮะ อย่าเพิ่งกินเค้กกันนะครับ หิวข้าวเหรอ ถ่ายลง story ก่อนนะครับ แล้วก็แฮชแท็กว่า
รักนก รักนกรักปลาย
โอเค ถ้าแฮชแท็กแบบนั้นน่าจะไม่ขึ้นนะครับ เอาสู แท็ก story IG มาก็ได้ครับเดี๋ยวผม reply ถูกแล้ว reply เดี๋ยว ค่ำคืนแห่งอะไร
ไม่ใช่แค่คนอยู่ในร้านนะ ถ้าบอกว่าจะ reply ปั๊บ คนอยู่บ้านตอนนี้ปั๊บเตรียมออกไปเซเว่นแล้วไปซื้อเค้กมาจุดแล้วถ่ายให้มึง reply
เอา โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยว มีหนึ่งผลงานเพลงส่งท้าย จะตามจริงมันต้องร้องเพลงนี้แล้วมันก็ต้องจุดเทียนไปด้วยอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ จุดเทียนขึ้นมาใหม่ครับ
เหลียวเบิ่งพุละคนเล่มเรือนเบิดละหนามันน่ะ
ต่อไฟ ชูเค้กขึ้นมาสูงๆเดี๋ยวเรามาร่วมบันทึกภาพกันครับมา โอเค sit down please เก่งมากเลยครับทุกคนชูเค้กชูเทียนขึ้นมาสูงๆครับสักหนึ่งภาพโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขยับสถานที่แป๊บนึง เอา มันก็เลยสิหงายหลัง นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ หงายหลังตก ทุกคนชูเค้กขึ้นมาสูงๆอีกหนึ่งรอบ ลำดับต่อไปบันทึกวิดีโอโอเคไหม เดี๋ยว ไม่ใช่บอกตากล้องบอกตากล้อง เดี๋ยวเราพูดดังๆว่า พูดว่าอะไรดี เฟนเฟสระยอง Happy Birthday นุกธนดลโอเคไหม จำได้หรือเปล่า อู้เก่งจังเลย โอเควิดีโอ อุ้ย นำเสียงด้วยเหรอครับ โอเค one two three เฟนเฟนระยอง Happy Birthday นุกธนดล